ในบทนี้นะครับเราจะพูดถึงตัวอย่างการนำ Scenario Based Learning นะครับไปใช้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับจะนำไปใช้ได้อย่างไรนะครับไปชมกันเลยครับ ตัวอย่างที่1นะครับการสร้างบทสนทนานะครับเพื่อสร้างความสนใจให้กับผู้เรียนครับยกตัวอย่างเช่นครับคุณครูสอนวิชาภาษาอังกฤษเรื่องของคำศัพท์นะครับเกี่ยวกับการบอกทิศทางครับและให้นักเรียนนะครับจำลองเป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับมาถามทางหรือนะครับจะถามและแนะนำให้นักเรียนแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวก็ได้ครับตัวอย่างที่2นะครับการฝึกซ้อมนะครับที่เกี่ยวข้องกับสถานการณ์จริงครับ ในแต่ละโรงเรียนนะครับก็จะมีการฝึกซ้อมเกี่ยวกับเหตุการณ์จริงๆนะครับยกตัวอย่างเช่นการจำลองเรื่องความปลอดภัยต่างๆนะครับสถานการณ์แผ่นดินไหวในโรงเรียนนะครับ ไฟไหม้ในโรงเรียนนะครับการสัมภาษณ์งานนะครับการเจอลูกค้านะครับการเจอคนไข้เป็นต้นครับ ตัวอย่างที่3นะครับการใช้สถานการณ์จริงนะครับช่วยกระตุ้นความร่วมมือของผู้เรียนครับยกตัวอย่างเช่นครับครูตั้งคำถามนะครับถ้านักเรียนเจอคนแปลกหน้าที่ประตูโรงเรียนนะครับแล้วเขาเข้ามาถามทางนะครับหรือว่าชวนนักเรียนไปด้วยนะครับนักเรียนจะทำอย่างไรครับ ตัวอย่างที่4นะครับระบุทักษะที่ต้องการจะพัฒนานักเรียนครับแล้วสร้างสถานการณ์เพื่อให้เกิดทักษะนั้นขึ้นครับยกตัวอย่างเช่นครับครูอยากจะให้นักเรียนมีทักษะทางด้านการสื่อสารครับ ครูจึงให้นักเรียนนะครับสวมบทบาทเป็นนักข่าวแต่ละสำนักนะครับที่จะต้องมารายงานและก็นำเสนอข่าวเป็นต้นครับ ตัวอย่างที่5นะครับใช้สถานการณ์นะครับเป็นฐานเพื่อให้เกิดความรู้เฉพาะทางได้ครับยกตัวอย่างเช่นครับคุณครูจำลองนะครับห้องเรียนให้เป็นโรงแรมครับและให้นักเรียนแสดงบทบาทนะครับเป็นพนักงานโรงแรมนะครับแสดงเป็นลูกค้านะครับเพื่อฝึกคำศัพท์นะครับหรือเทคนิคที่เกี่ยวข้องกับโรงแรมนะครับก็จะทำให้นักเรียนนะครับได้เรียนรู้คำศัพท์นะครับแล้วก็เทคนิควิธีการเกี่ยวข้องกับโรงแรมนั่นเองครับ อีกตัวอย่างนะครับคุณครูจำลองห้องเรียนให้เป็นโรงพยาบาลครับแล้วก็ให้นักเรียนนะครับแสดงบทบาทเป็นคุณหมอเป็นพยาบาลแล้วก็เป็นคนไข้ครับเพื่อฝึกทักษะนะครับแล้วก็คำศัพท์เกี่ยวข้องกับการแพทย์นะครับในส่วนนี้นะครับก็จะทำให้นักเรียนนะครับได้เรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับการแพทย์เช่นเดียวกันครับ และนี่นะครับก็คือตัวอย่างการนำ Scenario Based Learning ไปใช้นะครับซึ่งเป็นการเรียนรู้นะครับผ่านสถานการณ์ที่ใกล้เคียงกับความเป็นจริงนะครับจะช่วยให้ผู้เรียนนะครับได้รับการเรียนรู้แล้วก็ได้ทักษะอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนั่นเองครับ